เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ วัดนาบัว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมบูชาธรรม 78 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ด้วยการน้อมถวายกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ พร้อมด้วยกฐินเด็กดี V-Star จากโรงเรียนวัดนาบัว โดยได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนกฐิน เวียนรอบพระอุโบสถ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้กล่าวคำอาราธนาศีล 5 และประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยมีกัลยาณมิตรวรารัตน์ เกตประสิทธิ์ พร้อมครอบครัว และกัลยาณมิตรชุมแชงแสงปัดสาพร้อมครอบครัว ได้นำกล่าวคำถวาย เมื่อถึงเวลาสว่าง ก็ได้ถวายผ้ากฐิน ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานเด็กดี V-Star จากโรงเรียนวัดนาบัว ก็ได้น้อมถวายกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ด้วย โดยมีตัวแทนนักเรียนได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ซึ่งสร้างความประทับใจแก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง ที่เยาวชนไทยได้ให้ความสำคัญกับการร่วมงานบุญทอดกฐินในครั้งนี้ค่ะ